แต่เาวิลีนาแปลงไอ้ภาษาทะเลลานสารดกลีนะเลลานะใครกุมเลมาตาเลยอะการดาไมลละกลดอกเลยลําพูนนะบเลกิมแเลมัเลลําพูนเยกบาเลาเเลยยมามนะหากี่ลโลกตุเลลโลกตุมหเนปเลานะภาษาท้าเมัวคขาเลยนี้กติเลตัาลาวเลนารียกเลยย่เจนนนะไปเลต้เชอตอยพัยญานะ ปอกเลยเลตกอยตกอยไหลมือมานอมาระบอคอยบาเลตอเลซิบัวพอถือก็แล้วนอบาเลผีบาเลมาไรบาเลชอยดาอีติไปดิฮีลีนามาโฮมนออีติตะมาลีนาเอเอ่อบานออยู่บาติตาใหญ่บามาจะอีนอ บามาเลใจบาโฮบาปลามมุนนนนยานะแต่ก็ม่มาตเชนอบีนะอามอติวิจนองบีนะาตมกบรมาใจนี่ดูพนก็นะอายงเลเตอใจละสาระใคในช่วงวาวิลยาวิดีบ้าหน่อยบ้ามันเดือดรดิบาโบ้าคอยดลุลัทุกลุลุรก็ก็ว่าทาสีลีอดีทาสีดี ตมาติดไปตมีแต่บ่ละเจะบ้านะเย็นะมาได้เนื้ลูกพีกี้เจ้าบ้นะอะกีล้านะบกนะก่้